ปั่นมากเนี่ย คุยกับเพื่อนที่บุรีรัมย์นะครับ เพื่อนรุ่นน้องที่เคยขายของอยู่ภูเก็ตแล้วก็กลับไปบ้านก็ไปทำร้านแนวคิดนะครับทำร้านแนวคิดทำตัวของ บ้านเขาไปซื้อที่ซื้อบ้านนะผมอิจฉานะผมไม่มีกำลังขนาดนั้น ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองไม่มีบ้านของตัวเองเร่ร่อนนะครับ สรุปเป็นคนเร่ร่อน <laughs> เขามีแนวคิด เรียกไงเดีย เขาก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับแนวทางที่เขาจะทำเขามีที่ น้องเขามีที่เขาปลูกบ้าน ปลูกบ้านเสร็จเขาก็ทำปลูกต้นไม้นะครับปลูกสารพัดอย่างนะผักผลไม้ที่เขาคุยกับผมทางโทรศัพท์ผมชอบมาก มี ทุกอย่างที่เขาอยากจะปลูกอะสิ่งที่เขาอยากจะปลูกก็จะปลูกจำปาดะ เงาะ ชมพู่ฝรั่งอะไรต่างๆเนี่ย นะผมมีที่อย่างนั้นผมก็อยากทำนะ ทำเหมือนถ้าภาคใต้ก็เรียกว่าสวน สุมลุมใช่ไหม ถ้าภาคกลาง <coughs> เขาจะเรียกสวนผสมผสานเนี่ยนะมี ปลูกผลไม้รากไม้ทุกๆแบบที่ปลูกอยากปลูกและปลูกขึ้นนะดอกไม้อะไรต่างๆต้นไม้หายาก แล้วของเขาดีอ่ะเขาปลูก นะคุยกับเขาเป็นโหเป็นชั่วโมงนะครับคอทาง เฟซบุ๊ก <coughs> สนุกครับได้เห็นที่เขาปลูกต้นไม้โน่นนี่นั่น ผมก็มีกำลังทำของผม <laughs> นะมีที่อยู่เล็กๆน้อยๆที่บ้านของแม่ก็มาปลูกไว้ตอนนี้ตัวฝรั่งก็กิ่งก้านสาขาโตขึ้นมาหน่อยนึง นี่ออกเป็น ยอดเป็นดอกตูมแต่ไม่ติดลูกนะครับเนี่ย มันเป็นออกเป็นดอกเห็นไหม แต่ก็ไม่ไว้นะ ก็ เขาก็ร่วงหล่นไปตามของเขานะครับ เพราะเพิ่งปลูกได้ราวๆเดือนนึงมั้ง ให้เขา ออกเนี่ยใบใหญ่ให้เขาแตกเขาเข้าไปเรื่อยๆนะครับใส่รดน้ำพรวนดินของเขาไปตามสภาพ ปุ๋ยขี้ไส้เดือนนี้เห็นได้ผลนะครับ ต้นใบมะกรูดของพี่สาวผมเนี่ย มันเคละเกล็นมากเนี่ยของเก่าอ่ะผมได้ใส่ปุ๋ยขี้ไส้เดือนและพี่สาวรดน้ำทุกวันนี่ใบมันงามขึ้นเห็นชัดเลยมันแตกยอดดีขึ้น ใส่ มูลไส้เดือน นะครับปุ๋ยคอก และรดน้ำดีดีแล้วก็มีไอเดียอยู่อย่างหนึ่งที่เขา ทำร่องน้ำคล้ายๆร่องน้ำอย่างเงี้ยนี่พี่สาวผมขุดร่องน้ำ ผมไม่เห็นของพี่สาวผมนึกถึงเลย เขาเรียกร่องน้ำไส้ไก่อะไรอย่างนะครับ เพื่อนเขาทำร่องน้ำไส้ไก่อะไรอย่าง เฮ้ยผมก็อย่างนั้น ทำด้วยดีกว่า นะมีที่เล็กๆอยู่ <laughs> นี่ครับผมปลูกตัว ทุเรียน มันมีต้นทุเรียน มี น้ำมะหามะนาวโหงพี่สาวแล้วก็มีตัว บ้านผมเรียกโชนไงบ้านของน้องเขาเรียก ต้นอะไรแล้วนะ อะไรนะต้นทูนเขาเรียกทูน นะผักทูนอะไรของเขา แล้วก็ผมมีผักเหมียงนี่ แตกยอดแล้ว นี่ผักเหมียงแล้วก็มี ต้นมะละกออยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็มี ไอ้มะม่วง <laughs> แล้วก็มีมะนาวไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ มันมีแนวไอ้คิดดีอย่างหนึ่งคือการให้น้ำ น้องเขาจะขุดโคก บึงน้ำเล็กๆอย่าเรียกบึงน้ำดิ <laughs> พูดแต่ใหญ่เวอร์ <coughs> น้ำที่มันขังไว้ ในพื้นที่เป็นหลุมน้ำเป็นหลุมน้ำเป็นหลุมดินที่อยู่เหนือแต่พื้นที่ของที่หลังบ้านผมเนี่ยข้างบนนี้ก็จะเป็นเนินสูงแล้วก็ไล่ต่ำไปฝั่งนู้น ใช่ไหม เวลาเราปล่อยน้ำก็จะไหลได้ น้องเขาจะทำบนเหนือน้ำเนี่ยจะมีหลุมอยู่หลุมหนึ่ง เป็นการให้น้ำต้นไม้โดยที่เปิดน้ำลงหลุม แล้วมันก็ไหลไปตามท่อ ไปตามคูที่เราขุดคูเล็กซึมไปหาต้นไม้ที่เราต้องการใช้ให้เขาได้น้ำประมาณนั้น หลังบ้านผมไม่มีอะไรมากมันมีที่ผมต้องการให้น้ำทุกวันก็คือต้นทุเรียน ตอนนี้คือดึงสายยางมา แล้วมาปล่อยลง มันก็โอเคอยู่ แต่มันมีต้นทุเรียนหนึ่งต้น นะครับนี่ สองต้นและมีมะนาวหนึ่งต้น และมีมะม่วงหาวมะนาวโหที่พี่สาวอยากให้โต อีกหนึ่งต้นมีฝั่งโน้นต้นผักเมียงนะครับโตละดีขึ้นเลย แล้วก็ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหอีกหนึ่งต้นผักเหมียงอีกสองต้น จุดมุ่งหมายก็คือ ฝั่งนี้ไอ้ มะพร้าวนี่น่าจะเป็นส่วนผลผลิตที่ ได้ขึ้นมาตามอะไรเขาเรียก <coughs> เดี๋ยวผมจะทำคูน้ำ วิ่งทางสายโน้นมาหนึ่งสายป้าด ลงมาถึงต้นสุดท้าย ทำเป็นร่องน้ำเงี้ยที่เห็นเพื่อนเขาทำไว้อยู่เอ้ยเข้าท่าเนี่ยแล้วฝ่ายนี้ก็ทำมาอีกสายหนึ่งลงมาหาต้นมะม่วงหาวมะนาวโหถ้าก็ทำสองเส้นแล้วขุดเป็นวังน้ำมา ไว้หนึ่งวังแล้วเปิดให้พี่สาวก็เปิดน้ำลงวังน้ำแล้วก็มันไหลมา จะได้ความชุ่มชื่นฝั่งนี้ อีกเส้นหนึ่งฝั่งนี้ง่ายๆเป็นแนวคิดที่ดีวังเล็กๆ น้ำที่เขาไหลเนี่ยตรงนี้สูงนะครับ สูงกว่าฝั่งโน้น มันก็จะ น้ำที่ซึมตรงนี้มันก็ซึมลงไปหารากพวกนี้อยู่แหละ แต่เราจะทำ ไส้ไก่ เพื่อนเขาเรียกคลองไส้ไก่นะ เราก็ทำนี้แล้วก็ทำซองไส้ไก่เล็กๆน้ำที่ล้นออกจากหลุมนี้ เราเปิดน้ำมันก็ ไหลไปหาต้นไม้ที่เราต้องการนี่เห็นรูดมาเลย ไม่มีผิดผีถูกนะผมว่า ใครคิดจะทำยังไงก็ จัดไปตามนั้น เนี่ยน้ำเริ่มมาแล้วครับ รอบแรกผมคาดการณ์ว่ามันต้องดูดน้ำเยอะ เพราะว่าบึงน้ำตัวนี้ มันเพิ่งขุดครั้งแรก มันซึมน้ำเยอะแน่นอน ฝนตกต่อไปก็จะมีผลนะน้ำลงมาให้ด้วย นี่ผมกะว่าหน้าแล้ง นี่ฝั่งนี้ไหลมา ลงหลุมแรก เล็กๆพอครับ เพราะน้ำมันจะซึมเหมือนซึมบนดินอ่ะเนี่ยสายนี้มาอย่างนี้เลยครับท่าน มันก็จะผ่านให้บริเวณที่นี้ มีความชุ่มชื้น เห็นไหมเป็นผิวน้ำฮะ ไหล สุดทางก็คือ หลุมที่เราเก็บไว้ เพื่อให้ต้นสุดท้ายเราได้ดูดน้ำ ผมเนี่ยตรงนี้คือต้นมะละกอกับ ต้นผักเมียง นะฝ่ายโน้นเรียกผักเหลียงผักเหลียงถ้าต้องการให้น้ำมันเข้าไปใน แล้วก็แหวะทางนิดๆนึกออกปะ ให้เข้าไปหาต้นไม้ล่ะ เนี่ย <laughs> มันก็เข้าไปแล้ว นะ แต่ผมว่านิดๆก็โอเคแล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะย้ายเขาไปอยู่ ด้านหลังบ้าน ให้ไปอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็สายยางตัวอื่นเก็บ ผมเอากิ่งนี้ออก ไม่ต้องการให้เขามาฝั่งนี้ ไปสิครับ นี่ลูกใช้ได้ลูกนี้สุกแล้วด้วยนี่ ได้กินแน่เลยเนี่ยเหลืองล่าง เอาลูกที่จะใช้ได้อะ เอาไปทั้งต้นเลยได้ครับนี่ ยกอย่างนี้เลย ตัวนึงเดี๋ยวผมไป สุมลุม <laughs> ไม่ครับไปใส่ด้านบนเพื่อเป็นการเลี้ยงดินที่น้องเขาบอกนี่เห็นไหม คลองไส้ไก่ผม เดี๋ยวเปิดไม้อีกหน่อยนึงให้มันไหลผมอยากรู้ว่ามันไหลมาต้นในฝรั่งไหม นะครับ ปึ๊บนี่ตั้งก่อน ดูว่ามันจะไหลมาต้นฝรั่งไหมแค่นั้นเองไปอีก นะครับนี่ ต้นละหนึ่ง ครึ่งครึ่ง แบ่งๆกันไป ปลูกแบบเขาบอกว่าปลูกแบบเลี้ยงดินเนี่ย ก็คือเอาดินมา เลี้ยง ปุ๋ยอ่ะเลี้ยงข้างบนเขา ใช่เลย ไหนเกียงเหล็กแล้วผมตั้งไหนแล้ว มาแล้วครับจริงๆด้วยไหนน้ำคลองใกล้ไก่ท่าน นี่เลย เขาจะแวะมาตรงนี้ ให้ความชุ่มชื่นของ ตัวน้ำหน่อยนึง แล้วก็ไปกันต่อ สองเส้นครับตรงนี้มาสองเส้น มาเลยหนู แรกๆก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า มันเป็นคลองใหม่ดังนั้นผมก็ขุดพอสมควรเดี๋ยวขุดสักลึกไปนิดนึง พอมันตื้นแล้วก็เราลอกหน่อยมันตื้นแล้วลอกหน่อยนะสายน้ำมาเงี้ย แล้วก็ปล่อยมันไหลไปตามทางเล็กๆฝั่งนี้ก็เขาไปต้นมะนาวเห็นไหมครับก็เกิดว่าฝนไม่ตกนะนี่วันนี้ไม่มีปัญหาแล้วนี่ผม เทปทดสอบเนี่ยมาถึงนะครับเนี่ยเขาจะไปเรื่อย ตรงบริเวณตรงนี้ต้นมะนาวผมก็ได้รับความชุ่มชื่น นะต้นนี้ก็ได้รับความชุ่มชื่นเพราะน้ำมันมาถึง ผมไม่ต้องลดมันมากหรอกเพราะเมื่อคืนฝนตกอันนี้คือทดสอบมาสายนี้ นี่ท่านเห็นมา หาต้นฝรั่ง เห็นไหม เนี่ยสายน้ำเล็กๆอย่างนี้นะพอความชุ่มชื้นมันมาปุ๊บน้ำตรงนี้ก็จะชุ่มชื้นเหมือนกับผมให้น้ำสปริงเกอร์ นี่ตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วนะครับเดี๋ยวรดน้ำเขา แล้วก็ตรงนี้มาอีกเส้นหนึ่งสองต้น เหมือนกับการเล่นข้าวแกงนะแต่เรื่องจริงนี่คือ หมันเลยนะเนี่ย พอเขามาถึงนี้เขาก็ให้ความชุ่มชื้นกับต้นนี้ จบข่าวเลยนะ ฝั่งโน้นเห็นไหมครับ ลงไปเต็มอ่างโน้นแล้ว ที่ผมต้องการให้เขาไป ฝั่งโน้นไปไวมาก โอเคเปิดน้ำผมว่าอยู่ที่ประมาณ1 นาที เดี๋ยวไปปิดน้ำให้คุณแม่ก่อน นี่น้ำปิดวาล์วปุ๊บก็จบ นี่ให้พี่สาวเปิดวันละ1 รอบช่วงที่ไม่ฝนไม่ตก เขาจะไหลของเขา ท่านเห็นไหมความชุ่มชื้นมันจะไปไหน มันวิ่งไปเลยฮะ แล้วก็มาเจาะตรงนี้ทำให้ตรงนี้ชุ่มชื้นผมไม่ต้องรดน้ำมาก ตรงโน้น เห็นไหม จริงนะเนี่ยชุ่มชื้นน้ำมาลากเขาก็ คือมันจะแผ่กระจายของเขาไปเองอะ แต่วันนี้ต้อง ย้ายเขาแล้วรดน้ำเขาหน่อย เลี้ยงแบบคุณบินน่ะ ตอนนี้คือลดให้ความชุ่มชื้น เพื่อความแข็งแรงเขาหน่อย เพราะว่ารากโดนย้ายวันนี้โอเคเลยอ่ะ แล้วก็ตัวของ อะไรอ่ะ ชุ่มชื่นปลูกแบบคุมดินเดี๋ยวใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไส้เดือนด้านบนแล้วก็คุมดินเอาหญ้ามาคุม หน่อย นะครับแต่ตรงนี้ส่วนมากจะล่มลื่นนะครับ เช้าก็บังอันนี้ อยู่พอสมควร ตอนเที่ยงอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงที่ว่าเขาจะได้แดดอยู่ตอนบ่ายก็บังแล้วแต่ก็ผมว่าโอเคอยู่ นี่ ย้ายแล้วนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้ ได้คลองไส้ไก่ ปัญหา หลักก็คือว่าเวลา พี่สาวเขาเวลาไม่ว่างนะเขาทำอสม.อะไรต่างๆแค่ ช่วงไหนฝนไม่ตก วันไหนที่ฝนไม่ตก เขามาเปิดวาล์วน้ำตรงนั้น นะครับที่หลังครัว ให้สัก2 นาทีน้ำลงมาลงที่อ่างแล้วก็ อ่างตัวนี้เขาก็จะ ขยายความชุ่มชื่นบริเวณนี้ด้วยนะท่านเนี่ย ตรงนี้มันก็จะ มันเป็นเหนือดินไง เมื่อมีความชุ่มชื่นมันก็ซึมลงไปข้างล่างอะฮะ เดี๋ยวผมบอกแล้วเดี๋ยวให้มันได้ที่ผมจะเอาผักกูดมาลงก็กี่ต้นไปหาต้นผักกูดแท้มาลง เพื่อมันเก็บความชุ่มชื่นไว้ตรงนี้ เปิดทุกวันปุ๊บลงแล้วก็ไหล เมื่อกี้เห็นไหม ไหลไปโดยที่เราไม่ต้อง ไปรดน้ำอ่ะ เปิดปุ๊บเขาก็ไหลไปตามทางเขา คลองเล็กๆเห็นเป็นทางเลยไหม <laughs> นี่ ได้ผลจริงนะผมว่าคลองเล็กๆแล้ว ตอนนี้ผมย้ายฝรั่ง ตัว พันธุ์แอปเปิลสุกิบะอะไรกัวซิบาลากัวซิบาลา พันธุ์แตงโมเรียกผิดกัวซิบาลามาตอนนี้เขาออกดอกแล้วนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าไอ้ดอกของนี้จะร่วงหรือเปล่า นี่ย้ายมาตั้งใจย้ายแล้วย้ายมาร่วงก็ร่วงไปครับเดี๋ยวรอดอกใหม่ นะครับนี่เขามีฐานเขามีหิน ปลูกแบบเลี้ยงดินนะครับตรงนี้ฝรั่งย้ายมาเรียบร้อยนะครับ ผลตอบรับดี เดี๋ยวรอเขาแตกใบแตกอะไรเยอะๆนี่เขาออกดอกนะฮะ นะออกดอกเลย <laughs> นี่เมื่อวานตูมอยู่วันนี้บานแล้วหนึ่งดอก เดี๋ยวเขาก็ร่วงไป แต่ออกดอก <laughs> 1 เดือน ออกดอกเสร็จแล้วข้างบนนี้กำลังจะตูมอีก2 ดอก ข้างล่างก็กำลังตูมดอก2 ดอก ดีจัง ทำ กินนะครับทำกิน เราปลูกแนวทำกินไปเรื่อยๆ ทำเองกินเองนะปลูกผมจะกะไว้สัก1 ต้น2 ต้นถ้าเดี๋ยวเขาโตแล้วก็จะตอนกิ่งอะไรประมาณนี้ ทำกินไปเรื่อยๆโอ้สะเดา ต้นดาวเทียมของนน ใบร่วงมา กลับบ้านรอบนี้ก็ตัดแต่ง ต้นไม้ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวต้นมะพร้าวให้เขาสูงๆไปมะพร้าวใหญ่ เดี๋ยววันนี้ เปิดพื้นที่ฮะเปิดพื้นที่เหมือนต้นเนี่ยผมเมื่อวานผมตัดเปิดพื้นที่ไปละ คือด้านฝั่งของเนี่ย ซ้ายมือผมเนี่ย จะตัดออกไปให้เขาไปทั้งขวามือ เพื่อบริเวณนี้จะได้โล่งๆ ตอนนี้ผม เน้นทุเรียนนะฮะแล้วก็เน้นไม้ผลฝรั่งคือต้นนี้ไอ้มังคุดเนี่ยปลูกขึ้นมานานแล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เขาอยู่ฟังปลูกไว้กินใช่ไหมหนึ่งต้น มันงามมาก เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งฝั่ง ซ้ายมือออกให้หมดเนี่ยผมจะตัดครับ เพื่อให้ทุเรียนเขาพุ่งขึ้นไปได้ เลี้ยงแบบน้องโต้งบอกอะนะครับคุมดินด้านบนเดี๋ยวเกิดมันแห้งแล้งมากผมก็เอาหญ้าอะไรมาคุมเพราะว่าการให้น้ำผมก็ ให้แบบของไส้ไก่นะเปิดน้ำให้ความชุ่มชื้นมัน วันละครั้งนะครับ เหลือเฟือครับแล้งมากแล้วก็มาลดไม่ไกลมาก แล้วก็เปิดพื้นที่นะครับ ด้านไหนนี่มันเกะกะ <laughs> เปิดให้มันกว้างหน่อยเนี่ยมัน มะนาวเปิดไปด้านขวา นะตอนนี้ซ้ายมือของผมเนี่ยฝั่งนี้มันโล่งๆมันจะได้แทงขึ้นมา ทุเรียนนี่ผมเปิดพื้นที่ คือจัดการเจ้า ตัวของ มังคุดให้มันโล่งไปด้านหนึ่งนี่ครับ ตัดกิ่งก็ออกไป เอาเอ็นไปด้านหนึ่งแล้วหนักด้านแน่นอนเลยไม่ในด้านนี้ได้ถ่วง เหลือต้นปลายครับตรงนี้ก็คือเพื่อให้ทุเรียนผมขยายมาด้านนี้มันได้แค่นั้นเอง ด้านโน้นชนกำแพงนี้ก็ขยาย ง่ายๆครับปลูก สไตล์บ้านๆ นะจะได้โล่งๆแล้วก็ บังร่มให้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ น่าจะลงฝรั่งสองต้นในอนาคต นะครับไม่ได้ไปซื้อมาเพิ่มนะกะไว้เดี๋ยวเขาโตแล้วก็ค่อยๆตอนมาเป็นรุ่นๆอย่างเงี้ย โดนแดดบ้างไม่โดนบ้างทำกินนะทำกินไม่ได้เน้น แบบ อะไรแค่ปลูกไว้ได้กินแค่นั้นเอง นะครับ หลังบ้านเล็กๆแค่นี้ ทำคลองส่งน้ำเล็กๆผมว่าก็ได้กินแบบชิลๆนะ มีส่วนหลังบ้านเล็กๆจัดไปครับ ชิลจริงๆนี่ 4 5 6 กิ่งเองนะไม่ได้เยอะ ต้นมันเยอะนะแต่สี่หนึ่งกิ่งใหญ่1 2 3 4 5 6ประมาณ6กิ่งนะครับ6กิ่ง ไปอยู่ข้างโน้นแล้วเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วก็เผาทีหลัง นะ ดีอ่ะ <coughs> มันได้ดู เพื่อประโยชน์ของทุเรียนที่เขาจะกางได้ ลำเงาก็เอาของต้นมังคุดเนี่ยบังแต่ก็คือได้แดดฝั่งนี้ ตะวันตกมา ตอนเที่ยงถึงวันตก โอ้ เตียนโล่งสบาย เดี๋ยวหาผักกูดสวยๆเดี๋ยวผมก็ไปหานะต้นผักกูดสวยๆมาลง ให้น้ำมัน ซึมดินชุ่มฉ่ำ นิดแล้วก็เอามาลงผ่านเลยฮะ มีผักสวนครัวเน้นไม้ผลสักนิดนึง เพราะไม้ผล อยู่ได้ยืนกว่า ใส่ปุ๋ย ขี้ไส้เดือนนะครับปุ๋ยคอกอะไรเงี้ย ทำกินแบบธรรมดาไม่ต้องฉีดยาเลยฮะ มีแมลงให้เขากัดกินไป ว้าว สวนหลังบ้านเล็กๆ <laughs> มะนาวมะพร้าวมะม่วง ทุเรียนฝรั่ง ผักเลี้ยง นะครับเดี๋ยวน่าจะปลูกฝรั่งเพิ่มนะตัวอื่นไม่เอามากฝรั่งเนี่ยผมว่า มันได้กินเราปลูกของที่ชอบแล้วก็ โต ไม่ต้องสูงมาก แต่งกิ่งอะไรเขาได้แล้วก็เก็บกินได้ง่าย ๆ นะครับ ประมาณอย่างนั้น เดี๋ยวค่อยขยายสักสองต้นตรงนี้กับตรงนี้ ร่มหน่อย โอเค ช่วงบ่ายได้แดด เดี๋ยวดูครับ เพราะมันเป็นต้นไม้เล็ก ทำเรียบๆคลองไส้ไก่ <laughs> นะครับ จัดกันไปตามสภาพ ง่ายๆ สไตล์เราเอง จัดไปครับ สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว